อันเนี้ยผมได้เรามีโอกาสเดินไปได้ทั้งช่วงที่แบบ ฟ้าเป็น twilight ก็ได้นะเพราะมันอยู่ใกล้ๆช่วงโบสถ์ที่เป็นสีเลือดเนี่ยครับอยู่ใกล้ใกล้เราเนี่ยอยู่ตรงนี้เองเราอยู่แถวนี้ใช่ป่ะ
โอเคเลยอ่ะ 2 ทุ่ม
เราเดินมานี่อยู่ใกล้ๆตรงนี้โบสถ์สีเลือดเนี่ย เราอยู่แถวๆ area นี้
อยากจะไปที่อนุสาวรีย์นักเขียนนั้นด้วยอะแล้วอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ชื่อว่าอะไรนะพี่
เดี๋ยวก่อนไปหาก่อนจำไม่ได้ละเมื่อกี้เห็นมันโผล่ขึ้นมา
นี่ก็
เคสกี้
แผนที่กันแล้วนะครับ เรามาถึงเมื่อวานค่อนข้างที่จะมืดตึก
แต่อนุสาวรีย์มันก็เป็นแบบ
ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
open ไง เดินเดินถ่ายได้เดินเดินผ่านได้
เฮ้ยเราถ้าเราว่างเรานั่งเรือไหม ค่าเรือกี่บาทวะพี่แอม
เรือเหรอไม่แน่ใจ
ใช่
รอนั่งกับนี่ไหมล่ะ รอนั่งกับทีมพี่ไผ่ไหมที่เขาไปประกวดเราไปเก็บ
เออได้นะ
คนละ30 เหรียญมั้ง
อ๋อ ไม่น่าแพง30 US เหรอครับ
ใช่ครับ ก็พันอ่ะ
นี่นั่งตรงนี้
ไหนครับขึ้นมาดูข้างบนครับ โอ
นี่ไหมวิมานชั้น้ฟ้า
โกนก็ได้ยินเสียงตัวเองคนเดียว
ก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็จะชี้สั่งงานบรรดาทาสทั้งหลาย
อ๋อ
นี่ทาส
นุ่มไหมอะพี่
นี่ทาสเพิ่งเอากาแฟขึ้นมา อะไรนะ ขึ้นมาเสิร์ฟ
จะบอกว่าเส้นว่ายไม่จริงๆนะ
โอ้โห นี่จะพาไปป่าช้าเลยเนี่ย
โอเค โอเคอยู่เออเดี๋ยวอีก3 วันเจอแน่นอนป่าศักดิ์สิทธิ์อ่ะ อันนี้เราเช่าเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ ก็ในเว็บครับ Saint Hotel หรือ Hotel Hotel ก็3-4 คนอยู่ได้ครับ ราคาเท่าไหร่นะพี่แอม
เท่าไหร่วะ ลืม
500หรือ600 500
หมายถึงว่าทั้งต่อวันน่ะเหรอ
ไม่ที่เราจ่ายทั้งหมดอะ
จำไม่ได้เลยเท่าไหร่ 10,000 กว่าบาทไหม
เพราะเราจ่ายทั้งหมดเลย
เดี๋ยวกันดูราคากัน
เซนดู แต่จริงๆ แอปนี้ก็โอเคครับ เป็นนายหน้า ก็เปลี่ยนเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้เราว่าเออเราสามารถที่จะจองที่พักได้แบบสะดวกแล้วก็จ่ายเงินได้สะดวก
หักบัญชี
นะ
405 US 13,000
13,000 13,000 3 วัน
ก็คือ3 วันใช่ไหม
นะครับ
พักสี่คน
ก็โอเค ราคา แถมมันอยู่ย่านของใจกลางเมืองเลยเนาะก็ไม่ไกลมากแต่จากอะไรนะวิหารอะไรเซนต์ปีเตอร์เบิร์กประมาณกี่กิโลนะพี่ก๊อฟจากตรงนี้ของเรา7ใช่ไหมครับพี่
อือฮึ
โดยประมาณครับ
นะโดยประมาณ
ก็เฉลี่ยคนละ1,000อ่ะมาพันนิดนิดอ่ะ
นะ เนี่ยครับ เรามากันถึงเมื่อคืนมาก็มืดละ เพราะว่าต้องเหมือนกับ register แล้ว มีรหัสที่ว่า confirm OTP มี OTP เข้าห้อง <laughs> แล้ว
ก็ตื่นเต้น
แต่เราต้องจ่ายค่า OTP ไปก่อน ส่วนอุปกรณ์พวกเราหลักๆก็จะเป็นกล้องนะครับ พวกเราแม่นะครับ อันนี้พวกเราเป็น carry on ขึ้นข้างบนนะครับ ถือขึ้นเครื่องได้ พวกแบตเตอรี่ทุกสิ่งทุกอย่างเราขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ เอาขึ้นเครื่องทั้งหมด โหลดเฉพาะเสื้อผ้าแล้วก็ของที่ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ตามหลักกติกาสากลที่ ในเรื่องของการบินนะครับ เราก็จะไม่ถูกอะไรทั้งสิ้น แต่ว่า มันก็จะหนักหน่อย อย่างเช่นพวก กล้องพวก power bank อย่างเนี้ย power bank ถ้ามาสายนี้ครับถ้าผ่านจีนมาเนี่ยต้องมี C 3ตัวนะครับผมจำชื่อยาวๆภาษาอังกฤษไม่ได้ที่ผ่านโรงงานมาตรฐานโรงงานของจีนนะฮะ โอ้นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่เป็นอพาร์ตเมนต์ที่พวกเรา เช่าอยู่ ข้างนอกก็จะมีarea ที่แบบจอดรถได้อะไรประมาณนี้ แต่ไม่รู้รถเข้าทางไหน มีความเป็นโบราณโบราณหน่อยแต่ว่า ก็ สวยคลาสสิกครับ เซนต์ปีเตอร์เบิร์กรัสเซีย อุ้ยมีปลากระป๋องด้วยครับ
คนที่บอกว่าอยากต้องลองอาหารที่นี่นะซัดมาม่าเป็นคนแรกเลย
<laughs> บอกว่าอยากกินอาหารท้องถิ่น
เออ เปิดมาม่าเลย
สบายครับสบายเตียงนุ่มดีครับ เครื่องครัวมีครบหมด หอบกาแฟมาแต่ว่าไม่ได้เอาตาชั่งมาด้วย <laughs> ตวงตะตวงตวงเลย มีเตาอบนะครับแล้วก็มีเครื่องซักผ้าด้วยอันนี้อยู่ข้างในนี้เครื่องซักผ้าโอ้ครบเซตนะ ครับพวกเครื่อง มือที่เราจะทำครัวพวกนี้ก็มีหมดนะครับมีจานมีแก้วกาแฟแก้วไวน์ นะฮะแล้ว อันนี้เป็นที่ดูดควันนะครับ
เป่าเนี่ยนะมันมีแบบช่องให้ขายของเยอะมากเป็นแบบ
แม่ โอเคเลย เนี่ยมีตู้เย็นให้ด้วยอ่ะ
มี10 กว่าช่อง
มีตู้เย็นด้วย เนี่ย แถมน้ำมันน่าจะเป็นน้ำมันมะกอก น้ำมันดอกทานตะวันโอ้ ทำเนื้อทำสเต็กกินแต่ว่ากินน่าจะคลุ้งห้องทีเดียวเชียวห้องน้ำสะอาดสะอ้านครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ตากผ้า เตียงนอนได้แบบสบายสบาย โอเคจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า เราออกเดินกันตอน 12 โมงหรือว่าเที่ยงนะครับ 12 นาฬิกาเที่ยงของที่นี่นะฮะ แต่ว่าช้ากว่าที่ไทย 4 ชั่วโมง เราก็อยู่ในส่วนของเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ไม่ไกล แลนด์มาร์คได้มีการวางแผนเป็นที่เรียบร้อย อันนี้คือการซ่อมสายไฟนะครับไม่ใช่การซ่อมประปานะครับนี่คือสายไฟ <laughs> ประปาด้วยหรือเปล่าวะมีสายไฟด้วย คึกครื้นคึกครื้น ใช่ ไม่ ทำไงอ่ะ
แม่ สัมภาษณ์นะ นี่มันเป็นตัวใหญ่ จะไม่เอา
ตรงนี้เรียกว่าอะไร
วงเวียนไม่ใช่
ของเราซ้ายพี่
นะ
ซ้ายป่ะ
ซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเลี้ยวซ้าย ธรรมดา
โอ้ย เราจะไปทางไหนเราไปทางนี้เหรอ
ถามเขา ไปไหนแล้วสองคนนั้นน่ะ
นะแต่ว่าบรรยากาศคือดีครับคนก็เยอะคนท่องเที่ยวเยอะ เรา ก็ถามว่าตอนนี้ก็คงมาชมก่อนมาดูมา mark ธงก่อนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าบรรยากาศตอนนี้คนเยอะมากนักท่องเที่ยวดูสิครับ แม่สวย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตรงนี้เรียกว่าอะไร ไม่ research ข้อมูลนะมาเที่ยวเนี่ยนะ บรรยากาศนี่ครับ อากาศในช่วงบ่าย ลมแรงและก็หนาวเย็นเย็น มหาวิหารคาซานนะครับก็ ถือว่าเป็น เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะฮะที่ประเทศรัสเซียเป็นโบสถ์ นิกายคาทอลิกนะครับ ก็สร้างขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แม่พระแม่มารีแห่งคาซาน นี่ครับข้างในก็จะมีทั้งคนที่มาสวดมนต์ด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ สำหรับชาวคริสต์นะ ที่นี่ ทีมงานก็จะรอ นะครับเยอะมาก นี่ครับออกมา ด้านหลัง <laughs> มาเที่ยวแต่ไม่ research ไม่รู้ชื่ออะไร
ไม่รู้
ฮะ
ถามนายช่าง
ไม่รู้อีกแล้ว
จำชื่อไม่ได้แล้วอะ
สวยเลยนะฮะ จำชื่อไม่ได้ เขาบอกว่ามหาวิหารคาซาน เมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก
ความสำคัญยังไง
สร้างอุทิศให้แม่พระแม่มารีแห่งคาซานจุดเด่นก็
อ๋อใช่แม่ มาเลย
นะ คนที่มานี่เขาก็จะที่รักในพระเจ้าเขาก็อธิษฐาน
แต่ที่เขาไป ที่ฐานกับแม่มารีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็สวดมนต์ ใช่ใช่ มหาวิหารก็มาต่อกันที่ โบสถ์หยดเลือดที่เป็นรูปเห็ด หัวหอมอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เนี่ยครับ เดินกันไป แม่น้ำอะไรไม่รู้ครับ แต่รู้ว่ามีเรือ ก็จะชิลประมาณนี้ฮะจิบไวน์ บรรยากาศมุมมองกลับไปก็สวยดี สวยแล้วแหละ ฟ้าแต่ละวันไม่เหมือนกันนะครับ โอ้ เนี่ยมุมสองคน พี่แอม มุมผู้หญิงเสื้อขาวตรงสะพาน สวยไหมครับสวยนะผมว่า ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่แบบบ้านเรือนที่ไม่มีตึกสูงเลยโซนนี้นะครับเขาสร้างเท่านี้จริงๆแล้วก็ไม่มีทางที่บอกว่าจะใหญ่สูงขึ้นไปกว่านี้อีกแล้ว นี่ครับเป็นอีกหนึ่งมุมอย่างใกล้ชิดเลย นี่คือ โบสถ์หยดเลือดนะครับ ใครที่มา เซนต์ปีเตอร์เบิร์กก็คงจะไม่พลาด แลนด์มาร์กนี้แน่นอน ครับรอบๆบรรยากาศรอบๆครับก็จะมี วาดภาพเหมือนขายของที่ระลึกนะครับเยอะ โอ้มุมนี้สวยเลย มาครับมาชิม ก็ลองเมนูอื่นไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมาลองลาเต้กันดู ร้านนี้ครับในสวนสาธารณะ น่าจะ อร่อยเพราะว่ามีไอศครีมด้วยเย็นๆแต่กินไอศครีมได้นะ ลองไหมครับ ลองไหม เออช็อกโกแลตสตรอเบอรี่โอ้ เออ อ่ะยังไม่ได้ถ่ายรูปครับเติมกาแฟกันก่อน กาแฟรัสเซียจะเป็นยังไง <laughs> ไม่อยากจะอร่อย อากาศ <laughs> เย็นสบาย โอ้โห โหดสัตว์รัสเซีย
ก็เมื่อวานอีรถแท็กซี่พี่บอกประมาณเนี่ย
โอ้โห
ที่สุดอ่ะ
นี่แหละนะครับ อาคารบ้านช่องเขาก็เป็นประมาณนี้แหละ นี่คือในเมืองก็เหมือนกับกรุงเทพนะครับ แต่ว่าที่นี่ไม่มีตึกสูงนะครับ เพราะว่าสูงน่าจะสูงได้แค่ประมาณหนึ่งแล้ว ไม่มีการสร้างตึกสูงขึ้นมาอีก สภาพอากาศในช่วงของกลางวัน 18-16 องศา ตกเย็นมาน่าจะเหลือสัก 14 องศาเซลเซียส บรรยากาศตรงนี้ก็ สวยดีครับ แต่ว่าเราต้องไป บรรยากาศเดินรอบๆมันอากาศมันเย็นมันก็ไม่เหนื่อย หารองเท้าดีๆกับเป้ไม่หนักมากแบบผมนะ ชิลเลยครับ แวะคาเฟ่กินโน่นนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะชิลเลยนะฮะร้านค้าก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ร้านอาหารใช่ไหมครับพี่ โอ้โห เออว่าสวยว่ะตัวเนี้ยได้ครับ มองเห็นพอดีเลย ถือว่าเป็นจุดรวมที่ people จะเยอะมาก Welcome to Russia. อากาศดี
Да пофиг.
เดี๋ยวผมพาชมรอบๆนะครับ From Thailand.
Thailand.
Yes.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. <laughs> Oh, no, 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 no.
Fu.
Oh, no, no, no. มากันต่อครับ อากาศเริ่มหนาวแล้ว เริ่มเย็น เปลี่ยนเสื้อก่อน ก็สีจะแปลกๆหน่อย อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ลมแรงด้วย เดี๋ยวยังเหลืออีก 2-3 จุดที่เราจะไปเราก็จะไปเก็บแสงเย็นใน วันแรกที่เราออก survey หรือว่า scout นะครับ ในส่วนของ location ถ่ายภาพสถานที่ต่างๆในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เนี่ย ฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ สวยเหมือนกัน อีก 3 วัน 2 วันผมน่าจะไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เราข้ามไปอีกฝั่งนึงเราก็กลับเข้าไปผ่านเลยเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเข้าไปอีก ที่พักของเรา ฝั่งโน้น อากาศตอนนี้ เย็น น่าจะ 10 กว่าองศา ความรู้สึกจริงเหมือน 11 องศา แล้วก็มีฝนโปรยด้วย นี่ครับพระอาทิตย์กำลังจะตก ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ลุงเหรอวะ ลุง
จนจำกลิ่น hop ได้อ่ะ โมเสก จริงๆโมเสกซิต้าก็จะเบากว่านี้แต่จะหอมหอมเป็น fruity
ฮอปโรเซ
อันนี้มันชื่อของสไตล์ hop ตรงเนี้ย โมเสก
โมเสก
เท่าไหร่นะ580
ไหน
580รูเบิล
300 บาท
500 วันนี้มาร้านอาหารไทยครับ ตอนนี้ออเดอร์ไปแล้ว สั่งไปแล้ว
มีใครลุ้นกับอะไรในอะไรนะ ผัดกะเพราไม่มีใช่ไหม
กะเพรามี
มีเหรอ
พี่ก๊อฟไงสั่งผัดกะเพรา
จะสั่งผัดกะเพราเหรอ
ว่าเนื้อ
โอ้โห
เอาเนื้ออะไรจุดตายจุดตื่นเต้นเลยนะ
ไฟไลท์ไฟไลท์
แต่ว่า รีวิวว่าต้มยำเหมือนรสชาติกินที่ไทย
เลย
เหรอ
กะเพราก็น่าจะไทยเหรอวะ
ร้านอะไรร้านแม่เหรอ <laughs> แม่ทำมา
ฮะ
เขาน่าจะมีช้อนส้อมนะ
เอากินเส้นไงอะตะเกียบอ๋อ
ตั้งใจจะซดน้ำนะเนี่ย คือมีความตั้งใจจะซดน้ำอย่างแรงอ่ะ
อันนี้อะไรนะอะไรอันนี้อะไรนะ
ต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
noodle
มันแห้ง
noodle เนี่ยดูหน้าตาน่ากินกว่า กะเพราตามหา
กะเพราเนื้อน่าจะรอดหน้าตารอดแล้ว
คืออยากซดน้ำอ่ะ
นั่นแหละข้าวผัด
พี่สั่งต้มยำไหม
เออ
สดน้ำสักอันหนึ่ง
เออมา
เราสั่งต้มยำสั่งต้มยำ
ต้มยำไหม
มันจะได้นานเนาะ
เออ
น่ะ
เหรอก็ไม่รู้
ต้มยำ
ต้มยำอะไรนะซีฟู้ด
เออ ต้มยำสุก
ซุป
Can you say the menu please?
ซุปมีซุปมีหมดซุป
ใช่เด็ก
อยากจะซดเต็มที่ มามันแห้งเลย
เนี่ยแล้วก็มาขิงเลยนะ
เออ
เมื่อกี้
ต้มยำ
ตัวแรกนะพี่แต่เอาเป็นซีฟู้ดนะไม่เอาไก่
อ้าวภาษาอังกฤษไปไหนวะ
นี่แหละ
อันไหนอันไหนซีฟู้ดอันไหนไก่อันนี้ซีฟู้ดเหรอ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ดเหรอ
ต้มยำซีฟู้ด
อืมต้มยำ
มันเป็นแมซุปใช่ไหม
อ่า
วัน
yes
เออลืมไป
<laughs> อันนี้อะไรนะ
อันนั้นอะไร
ข้าวอะไรวะ
ข้าวอะไร
ข้าวผัด
ข้าวผัดเหมือนกัน
fried rice
ฟรายได้
น้ำแดงข้าวผัด
อันนี้ทะเลครับมีแค่กุ้งนะครับ <laughs> ไม่มี
แต่กุ้งสมบูรณ์นะ ไม่ได้กุ้งแห้งๆแบบ
อืมเดี๋ยวมาลองกันครับเดี๋ยวมาลองกัน
ยังไงรสชาติได้บ้าง
อืมไม่ชิม
หืม
อร่อย
จริงเหรอ
ชิม รสชาติได้
พี่ผมขอตะเกียบไปดิ หรือมันมีซ่อมอะครับ
ไม่มี
แล้วคืออะไรขอช้อนพี่ขอช้อนยาวดีกว่า
เป็นช้อนทั้งหมด อ๋อในซ้ำได้เหรอเอาชิมหาย
ขอซ่อมด้วย
อืม
ไม่เห็น
พี่โทษครับ
รสชาติได้รสชาติได้ต้มยำน่าจะอร่อยแหละ
อ้าวซ่อม
ก็คือตั้งใจว่าคิดว่ามันเป็นต้มยำเป็นน้ำนั่นแหละ
พี่ได้โทษนะ
อืม อ๋อ ได้นะเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ เผลอๆอร่อยกว่าไอ้นี่ <laughs> เออรสมาทางเราอยู่รสชาติมาทางเรา
แต่มีรสชาติกะเพราไหม
มีกลิ่นไหมไม่
ของผมมาแนวออกแนวผัด
ผัดเนื้อ
ออกแนวผัดขิงอ่ะ
แบบแต่ไม่มีกะเพรา
เออออกผัดขิงนำอ่ะ
เป็นไงหรอ
ดูเนี่ยถ้ามันเป็นน้ำซุปนะ
แล้วอะไร
คือครบเลย
อืม เดี๋ยวรอต้มยำครับเดี๋ยวเอามาชิมดูนี่ก็ รสชาติไม่ได้แย่นะครับก็ถือว่าอร่อยเลยแหละแล้วก็ออกมาทางแบบค่อนข้างที่จะมีรสชาติที่ บ้านผมจะเรียกว่านัวหน่อย นะครับ แต่น่าจะขาดแค่เรื่องของพริกน้ำปลาอะไรประมาณนี้ <laughs> เหมือนร้านอาหารตามสั่ง
อ่ะอันนี้ recommended
แนะนำเลยพี่แอมบอกว่า
อืม อันนี้ได้ เป็นต้มยำกุ้งที่มีงาดำ
อืม <laughs>
เป็นฟิวชั่นฮะ
กุ้งแท้ป่ะ แท้กุ้งแท้ไหม
กุ้งเหรอ
แถ
อืม ได้ หอมงาดำ
ราคาก็ ถือว่าไปได้ครับพอได้ วันนี้400กว่า ความจริงเหรอ
แล้วพวกเอากลับก่อนไหมนะ
โอ้
เที่ยวเที่ยววัดโพต่อ
บลูบลูบลู
ถ้าเปิดตัวกันเมื่อก่อนหน้านี้
ดูตอนกลางคืนครับนี่คือ โบสถ์หยดเลือดนะครับที่เมื่อกลางวัน เราถ่ายภาพไป แล้วก็มาดูตอนกลางคืนฟ้าบลู ตอนนี้ประมาณ ก็ 3 ทุ่ม
ก็บูอยู่นะ
บู บูเลยเหรอเนี่ย บูเลยแหละเราจะยืนตรงไหนแค่นั้นเอง
เลยสะพานอิตาเลียนบีดไปครับ
จะได้ตัวนี้ด้วยใช่ไหมสีเหลือง โอ้โห
ลองเปิด
บรรยากาศมีเปิดไฟด้วย เห็นไหมฮะ ลืมตั้งค่าซะละ วัยรุ่นครับวัยรุ่นวัยรุ่นรัสเซียวัยรุ่น